สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม คลิปนี้ วันที่สิบเก้ามกราคมหกหกนะครับเนาะ ลางคลิปก็มักเว้าผิดว่าเป็นหกห้าต้องขออภัยนำนะครับ เดี๋ยวถ้าให้มอเตอร์ไซค์กายไปก่อนเนาะ เราสิมาเว้าประเด็นในเรื่องใบยางนะครับ สีของใบยาง สีของใบยางในช่วงนี้นะครับ มันก็สิเริ่มแห้งแล้วก็ตายแล้วก็ใบก็หล่นลงมาสู่พื้นดินในที่สุดนะครับเนาะ ประเด็นที่ว่านี่ก็คือจากเขียวมาเหลืองกับจากเขียวไปแดงนะครับเนาะ ว่ามันต่างกันจั่งใดนะครับ ต้นนี้นะครับ มาเบิ่งว่าจากสีจากที่เขียวนะครับ จากสีเขียว มันสิเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับเนาะ สิค่อยเหลือง แบบนี้นะครับ จากสีเขียวก็มาเหลือง เหลืองแล้วก็ไปแดงเนาะ น่าสิเป็นแบบนั้น แต่ต้นนี้มันสีเขียว แล้วก็มาแดงเลยนะครับ แบบนี้เป็นนำพันธุ์ต้นยางหรือว่าเป็นนำความ อ่า สมบูรณ์ของต้นยาง นี่ครับ มันสิจากสีเขียว มันสิมาแดงเลยครับ เป็นนำความสมบูรณ์ต้นยางหรือว่าเป็นนำพันธุ์นะครับ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกได้เลยครับนี่ ต้นนี้สีเหลืองครับ ต้นนี้สีแดง ต้นแดงเนาะ แต่ว่าพันธุ์เดียวกันก็เป็นคือกันครับ พันธุ์เดียวกันครับ ต้นนี้จากเขียวมาแดงเนาะ แต่ต้นนี้จากเขียวไปเหลืองนะครับ อยู่นำมันทุกมื้อครับ มันก็สังเกตได้ครับว่ามันจากเขียวไปแดง หรือว่าจากเขียวมาเหลืองเนาะ หรือว่าผมคิดไปเอง มันบ่คือกันนะครับลางต้น อันนั้นเพิ่นแดงแดงเนาะ อันนี้เพิ่นเหลืองเหลือง บ่คือกันครับผม ต้นนี้เหลืองก็ออกดีเลยครับ นี่ถ้วยสองลิตรเกือบเต็มละประมาณสี่เมตรครับ สี่เมตรเต็ม ตัวนี้ก็ออกดีคือกันครับ แตกใบแดง นี่ไผรู้ก็คอมเมนต์ให้ความรู้ผมได้เด้อครับ ลมมาแต่ละเทื่อเบิ่งใบยางร่วงโรยครับ ธรรมชาติบอกแล้วว่าควรหยุดกรีดได้แล้ว <laughs> แต่ก็กรีดคือเก่าเนาะ โอ้ย ต้นมันตายหนึ่งนะครับต้นนี้ ส่วนมากต้นตายหนึ่งสีเหลือง แล้วก็ใบหล่นไวกว่าหมู่นะครับ สังเกตจากต้นนี้ ต้นนี้น่าตายครับนี่ กรีดบ่ออก มาออกอยู่นี่ ตายเป็นลังหนาเนาะ เดี๋ยวเด็กน้อยมันก็สิตายเบิดต้นละ นี่ใบเหลืองครับ แต่สังเกตต้นนั้น ต้นนั้นนะครับเนาะ ต้น แบบใบมันแดง แบบแห้งตายก่อนหมู่เลยนะครับ ต้นนั้น ต้นนั้นมันตายหนึ่ง สำหรับต้นตายหนึ่งเนาะ ต้นนี้ก็เปลือกตายคือกันครับ ก็เริ่มแซะออกละ พ่นน้ำหมักไปสองเทื่อครับ ต้น สองเทื่อบ่เห็นผลนะครับ ต้องใส่ขี้ไก่นำ ช่วงนี้หน้าแล้งยังบ่ได้ใส่ครับ ว่าสิใส่หน้าฝน โอเคครับผม พ้อกันคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ